อาหารที่อยู่ในทะเลอ่ะเป็นพวกแพลงก์ตอน
พี่อ๋อพี่อ๋อ
อะไรอ่ะ
เขาแกะดูเนื้อได้เลยว่ะไอ้ยะนี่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 
หูเต็มฝาเลย
ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกหน่อยยังมองกล้องถ่ายไม่ทันกล้องถ่ายไม่ทัน
ยัง ยัง มึงยังไม่หยุดพูดอีก กูเหนื่อย
มองเห็นมันสลัก
เห็นหมดเลยไหนไปดูที่เห็นยังไงไปดูที่ ไป
โอ้โห โอ้โหเนื้อตัวใหญ่มากเลยอะแล้วเต็มดูเลย
ที่วันเต็มที่วันเต็ม
เว้ย เช้านี้เดี๋ยวเราจะ นั่งเรือออกไป
จะไปหาวัตถุดิบของอร่อยของเราคือหอยแมลงภู่ เราอยู่กันที่อำเภอ
ไม่รู้ดู
อำเภอไม่รู้นะครับเป็นกิ่งอำเภอของอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ สุดเขตสมุทรสาคร
อ่า
สุดเขตเลยอ่ะหลังเราตรงนี้ก็จะเป็นทะเลละ
อ่า
เป็นชายขอบเป็นทะเลแล้วพี่โกะแล้วก็เป็น
แต่ว่าอย่างที่ได้เห็นว่าบรรยากาศตอนเช้า
สวยเนาะ
เรามานอนที่นี่กันก่อนนะฮะหนึ่งคืนอยากจะบอกคุณผู้ชมทุกคนนะครับงบประมาณในการถ่ายทำแต่ละเทปเนี่ยมันสามแสนห้า
ใช่
สามแสนห้า
อันนี้บอกคนดูแล้วบอกคุณไตรภพ
ไม่เปลืองอะไรครับเปลืองตากล้องกับพิธีกรหลักบางคนตีหนึ่งมันยังไม่นอนกันเลยฮะรอเก็บภาพ
เราเก็บมา
ไม่รู้ภาพอะไร ช่วงนี้หลังๆนี่ออกกองบ่อยๆจริงลักษณะมึงอยากแดกคนนั้นวะ
คือวนิดาฟาร์มอ่ะเป็นบ่อตกปลาทะเล
ธรรมชาติ
ซึ่งปกติบ่อตกปลามันจะเป็นน้ำจืดใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ที่นี่เป็นปลาทะเลทั้งหมดเลย
คือต้องบอกก่อนว่าวนิดาฟาร์มเป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่เคยออกรายการครัวคุณต๋อยแล้วนะเขาใช้วัตถุดิบที่มันสดเนี่ยพอมันสดปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นแบบของทะเลอ่ะพี่อ๋อถ้ามันสดมันได้เปรียบ
เออ หอยแมงภู่เงี้ยโหจนเราต้องมาเลยอ่ะหอยแมงภู่อร่อยอ๋อถามว่าเฮ้ยมันอร่อยฤดูไหนอะไรเงี้ยมันเป็นฤดูหน้าหนาวเนี่ยแหละที่หอยแมงภู่มันจะอร่อยที่สุดจะพาไปดูไอ้นี่เลยหอยแมงภู่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมันเลยว่าเขาเลี้ยงกันในทะเลอ่ะ
ใช่ อ่า
เลี้ยงกันในทะเลแล้วพออนุบาลในทะเลเสร็จปุ๊บวิธีการเป็นยังไงปุ๊บแล้วก็เอาเข้ามาอนุบาลต่อที่ ที่วนิดาฟาร์ม
อ๋อตัวเล็กคือเลี้ยงในทะเลเหรอ
เลี้ยงในทะเล
ใจจริงนะเราทะเลบ้านเราเนี่ยก็มีชีวิตนะทะเลก็มีหัวใจไปเที่ยวทะเลกันไหม
เหมือน ทะเล
ไป
ก็มีชีวิต
ก็มีชีวิตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสื้อชูชีพนี่ของใคร
อันนี้ของผมลูกทำให้นี่เขียนชื่อเลย
กิรติ
อ่า
กิรติที่เขียนแปะไว้ว่าเผื่อลอยมาแล้วจะได้รู้ว่าเฮ้ยนี่พ่อกู
ร่างเรา
นี่พ่อกูพ่อกูเอง
อ่า
โอ้ยโอ้ย
ก็เดี๋ยวเราเดินทางเนี่ยอ๋อถามคนเรือเราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นลำเนี้ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงถึงละ
ระหว่างนี้หนูจะให้ทุกคนดูบรรยากาศริมคลองหมาหมาทะเลหมาทะเลหมาทะเลเฮ้ย
อันนี้เราขออนุญาตพิเศษให้พี่เขาทำนะเพราะว่าวันนี้เราอยากเราอยากเห็นเลยว่าจุดเริ่มต้นของหอยแมงภู่
หอยแมงภู่ที่อร่อยอร่อย
มันเริ่มยังไง
อ่าเที่ยวทั่วถิ่นกินให้รู้กับฤดูอร่อย
ฤดูอร่อยอ่าโอเค
เราเวลากินเราต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยหอยแมงภู่ที่อร่อยอร่อยเนี่ยมันมาจากไหน
อ่า
สวัสดีแม่กลาง
<laughs> แล้วใครเล่นเบสใครเล่นกีตาร์
จะเล่นนะเมื่อกี้แม่น้ำแม่กองพ่อเป็นคนกันไม่อยากเล่นแล้วพอมีเบสกีตาร์ไม่เอาแล้วไปขำมุกนู้นดีกว่า เนี่ยอันนี้เขากำลังหาหอยอยู่นะ
อ๋อที่อันนู้นน่ะเหรอที่บนเรือน่ะเหรอ
นั่นจอดอยู่บนดอนป่ะ
บนดอนนี่น้ำตื้นแต่ว่านะพอเราเขาปล่อยอวนปล่อยปลา
น้ำตื้นนะ น่ะ
อ๋อ
แล้วกำลังสาวอวนอยู่ครับ
ที่เราเห็นแดงๆตรงน้ำอันนี้ก็คือมันตื้นแล้วใช่ไหม
เริ่มถ้าถ้าจะเอาแบบยืนถึงก็ต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้จะตื้นนะตรงนั้นที่มีเรือเล็กๆจอด
เราเราจะสังเกตได้ไงพี่
เออสังเกตจากอะไร
ไม้ที่เป็นแนวแนวเนี่ยคือคือแนวร่องน้ำเวลาเรือวิ่งเข้าจะได้รู้ว่าแนวร่องน้ำอยู่แค่ไหน
อ๋อ
ที่เป็นไม้หมุดปัก
แต่ถ้าเข้าไปข้างในไม้อะมันจะเป็นน้ำตื้นแล้ว
อ๋อที่หมุดปักอยู่ใน
อืม
อ่าใช่ครับที่มีผ้าผูกเนี่ยเป็นแนวร่อง
ทะเลใช่ไหมพี่ ก็เป็นสัญลักษณ์บอกกันว่าถ้าเลยแนวไม้นี้เข้าไปตื้นเลย
แต่ต่อให้เราขับไปเองเราก็ไม่รู้หรอกพี่
ไม่รู้หรอกแล้วก็
มันต้องใช้ความชำนาญ
หวด อันนี้ก็เป็นความรู้นะบางคนไม่ได้ออกมาเราก็เอามาให้ดูแล้วว่าเฮ้ยพี่มันมีการทำสัญลักษณ์แบบนี้นะคนเดินเรือ
ใช่
เขาก็จะได้รู้เพราะเรืออย่างชาวบ้านเนี่ยก็จะไม่มีเรดาร์อะไรกันนะแต่นี่คือโนว์ฮาวนี่คือความรู้ท้องถิ่นที่แบบส่งกันมา
หนูอยากจะบอกว่าวันนี้ที่เราทำแบบเนี้ยมันเหมือนกับฟอร์แมนยูช่วงนี้เลย
เป็นยังไงครับ
ออกทะเล
ออกทะเล
อันนี้ใช่ไหมของพี่ต้นคือนี้ใช่ไหมเราถึงฟาร์มหอยแมงภู่ตรงกลางทะเลแล้วครับอันนี้เป็นฟาร์มน้ำลึกอ่ะแล้วตอนนี้เรือเรากำลังค่อยๆหาร่องน้ำเพื่อเข้าไปซึ่งสัญญาณเรือจากเรือใหญ่โบกเส้นทางให้เราแล้วเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเข้าเองอ่ะมันจะอาจจะทำความเสียหายให้กับฟาร์มหอยได้
ใช่
เอาสปอร์ตเกเราเอาละเกเรมีก็จะปี
ไม่ทักไม่ทักไปเรื่อยไปเรื่อยชอบชอบเคยทักแล้วไม่ไม่หยุดเพราะฉะนั้นให้มันหยุดเองดีกว่าเดี๋ยวมันก็เหนื่อย
เฮ้ยนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ขอต้อนรับหลวงปู่เข็มนะเขาอีโต้
นะโมอะไรอ่ะ หอยแมลงภู่ นี่ ยอดไหมล่ะ ระวังหล่นระวังหล่น
หน้าตาเขาดูมีความสุขนะ <laughs> หน้าตาพี่ก๊อฟดูมีความสุขดูดิโอ้โหดูปากเบี้ยวปากเบี้ยวโอ้ ต้องใช้แรงกดของฝั่งนอกเพื่อเพื่อล็อกให้หอยมันถูก คลูดออกมาจากสายอวนนี้ทั้งหมดเลยอะแต่ดูปริมาณหอยที่ได้นะ ในการเลี้ยงอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเจ๋งว่ะฤดูอร่อย มันจะมีอยู่สามพื้นที่ที่เลี้ยงพวกหอยแมงภู่ได้ดีก็จะเป็นบริเวณของอันนี้ประเทศไทยก็จะเป็นช่วงอ่าวไทยอ่ะสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครเพราะฝั่งเนี้ยอาหารที่อยู่ในทะเลอ่ะเป็นพวกแพลงก์ตอน
พี่อ๋อพี่อ๋อ
มันทำได้ดี อะไรอ่ะ
เขาแกะดูเนื้อได้เลยว่ะไอ้ยะนี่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 
หูเต็มฝาเลย
ตัวใหญ่มาก
เปลือกคือแค่ไม่เลยแต่เนื้อมันขึ้นมาเต็มฝาเลยอ่ะแสดงว่าอาหารฝั่งนี้ดีมากแต่นี่คือมันเป็นหอยสดนะมันเป็นหอยสดแต่พอไปพอไปผ่านความร้อนมันก็จะหดลงมานิดนึงแต่เนี่ยเราได้วัตถุดิบที่แบบว่า เต็มฝาเลยอ่ะเราไม่เคยเห็นหอยสดขนาดนี้เลยเจ๋งมากเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกหน่อยยังมองกล้องถ่ายไม่ทันกล้องถ่ายไม่ทัน
ยัง ยัง มึงยังไม่หยุดพูดเอง กูเหนื่อย
<laughs>
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับระดับน้ำมันหกเมตรนะครับเสามีความยาวสิบสี่เมตรค่าแรงด้วยนะครับในการปลูกลงไปเบ็ดเสร็จเนี่ยต้นละ สองพัน บาททั้งหมดประมาณหนึ่งล้านบาทในการลงทุนนะครับ หอยที่เห็นเนี่ยมาจากธรรมชาติล้วนๆ Amazing ไหม <laughs> เขาจะเริ่มเลี้ยงหอยกันตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับหลังจากนั้นก็ประมาณเจ็ดเดือนก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ช่วงนี้เราอยากจะเห็นหอยตัวเล็กๆนะครับแต่พี่ต้นบอกว่า I am sorry I am ซอด้วงและซออู้หอยเล็กไม่มีตอนนี้มีแต่หอยใหญ่ๆนะฮะหอยเต็มๆนะครับก็อย่างที่เห็นครับแน่นทุกตัว แหมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะอย่าบอกใคร อย่าบอกพี่อ้อนะจะแอบไปกินคนเดียว
มันเริ่มเลี้ยงยังไงอ่ะ
อ่า
เออมันเริ่มยังไงพี่
เนี่ยคือเราอวนเนี่ยทำที่บ้านประกอบมาแล้วเราก็มาผูกที่เสามะพร้าว
แล้วหอยมันมายังไง
ปล่อยมากับธรรมชาติครับ
มาเองเหรอ
มาเองครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ตอนแรกหนูคิดว่าหนูคิดว่าเราต้องเอาลูกหอยมาแล้วก็มาปล่อยตรงนี้หอยมาเองนี่เหรอ
เนี่ย มาเองครับดูนี่
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ โอ้ตายแล้ว เออว่ะ มันมาเองนี่คือลูกหอยทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่เห็นป่ะ
อ๋อคือมันมาเกาะเองเลยอันนี้คือเราได้เห็นพร้อมกันนะผมไม่เคยเห็นกัน มันจะเป็นอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเริ่มต้นคือมีถังแล้วก็ผูกเชือกแล้วปล่อยอย่างงี้
ครับ
แล้วเชื้อมันมาเองเหรอ
ใช่ครับ
แล้วต้องมีแบบชุบหัวเชื้อชุบอะไรไหม
ไม่ต้องครับ
เหรอ
มากับน้ำเลย
พี่ต้นพื้นที่ตรงนี้ของพี่ต้นเท่าไหร่
ประมาณห้าไร่ครับ
ตรงนี้คือห้าไร่กลางทะเล
ครับที่มีเสามะพร้าวประมาณห้าไร่
มันใช้เวลานานไหมพี่กว่ามันจะมาอีก
เขาจะมาหลังน้ำเสียหน่อยหรือว่าประมาณเดือนมกราเรื่อยไปเลยครับเขาจะเกิด
แล้วปีหนึ่งทำได้กี่ครั้งหรือทำได้ตลอด
ทำให้ทั้งปีครับ
เราต้องมีไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยลงก่อนแล้วเราจำยังไงว่าไหนลงลงก่อนลงหลัง
แล้วก็จำว่าเดือนเนี้ยเราผูกฟาร์มนี้ไว้
อ่า
อ่าอีกสักสองเดือนเราผูกฟาร์มนู้นไว้
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วเราก็มามาคอยดูว่าหอยเกิดหรือยัง
ฮะฮะ
พอหอยเกิดแล้วเราก็เอากระลอนในอัดเพื่อให้เขาสูงขึ้นมาแล้วเขาจะได้โตไว
มันจะตามระดับน้ำหมายความว่าถ้าน้ำเสียมันก็น้ำขึ้นมันก็ขึ้นตาม
ขึ้นตามครับน้ำเสียจะอยู่ล่าง
น้ำลงก็ลงตาม
น้ำเสียอยู่ข้างล่างครับ
มันก็จะรอด
รอดครับ
แล้วเคยไหมว่าที่มันมันตายมันตายเยอะเลยเงี้ย
เคยครับตายทั้งฟาร์มเลย แต่
เพราะอะไร
แต่ก่อนเราไม่ได้เราไม่ได้อัดกะลอน
อ๋อเรามีแค่เชือกอย่างเดียว
น้ำเสียพอ พอน้ำท่วมเนี่ยพอเขาปล่อยน้ำมาตามโรงงานเขาจะปล่อยน้ำน้ำเสียมากันกับน้ำพอมันลงพอมาลงปากอ่าวถึงปุ๊บ
อ่า
ปล่อยแล้วโดก็ตาย
ฮะ ให้หนูลงน้ำ ถามคำว่า เพื่ออะไร มองเห็นข้างล่าง คิดว่าหนูอยากคิดว่าหนูอยากดูใช่ไหม
มันเราไม่
ไม่โกหกอ่ะเพราะพี่ท้ามาหนูจัดให้
ไม่น้ำโคตรสายเลยอ่ะ
อันนี้คืออุปกรณ์นะครับมานี่ครับเชิญมานี่ เขาเรียกว่าอะไร
หน้ากาก
ชื่ออะไร
หน้ากาก
ไม่เราอะชื่ออะไร
ทุ่น
อันนี้เรียกหน้ากาก
ใช่มองเห็นมันสลัก
เห็นหมดเลยไหนไปดูที่เห็นยังไงไปดูที่ พร้อมแล้วไป
เนี่ยเรียกทั้งวัน
พี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟ
อ้าวลืมใส่ชูชีพ
หนูจะบอกทุกคนให้นะว่าหนูเนี่ยเป็นคู่แข่งกับแม่ชีลอยน้ำ
เอ้ย
แจ๋ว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  ฤดูอร่อย อย่าไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวตกแม่เมือง
เอ้ย
แล้วก็ตรวจไปเลย ดูดิ พ่อได้ปลาอะไร เก๋าเหรอเก๋าก็เก๋าดิทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาเก๋า
อ๋อ โทษโทษโทษขอโทษ
พ่อไม่ได้เก๋า
ขอโทษ
เขาไม่เกี่ยว
สวัสดีจ้า น้ำท่วมนานยัง
ไม่ใช่เขาไม่ได้เราไม่ได้มาน้ำท่วมเราอยู่วนิดาฟาร์มอันเนี้ยเรานั่งเรือเล่นใช่ไหมเรือเรามาเอาหอย ตอนนี้เราอยู่ในฟาร์มฟาร์มหอยแมงภู่ของวนิวนิดาฟาร์มแล้ว เข้ามาตรงนี้จะเป็นโซนที่อนุบาลหอยหมดละ คืออันเนี้ยมันจะมีพวงอยู่ข้างล่างอีก
ใช่ครับเป็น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 พวงอีกข้างล่างอีก
โอ้โห
พี่โอรานไม่กลัวเพียงมันบาดมือเหรอนะ
บาดไปแล้วครับ
อ้าวไม่ใส่ถุงมือแล้ว
นี่ถุงมือไม่ใช่อ่ะ
เออทำไมผมไม่ใส่
ใส่ถุงมือหน่อย
ไปใส่ถุงมืออีหยังวะ
ใส่ถุงมือเนี่ยตายแล้ว
พออนุบาลได้ประมาณกี่เดือนนะหลายเดือนอยู่เจ็ด
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนน่ะ ถึงจะเริ่มแบบให้มันได้วัตถุดิบที่เอาขึ้นมาเพื่อจำหน่ายแล้ว
พวกลูกกุ้งลูกปลาสายพันธุ์ปลาต่างๆในทะเลเข้ามาอยู่ในบ่อเราด้วยแล้วก็มาโตในนี้
เป็นบ่อตกปลาน้ำเค็มอ่ะ
เจ๋ง
โคตรมันเลยอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าแค่เราปล่อยไปอ๋อไม่แสดงมีปลาทะเลเข้ามาด้วย
บางฤดูนะมีปลาต้องโกมาด้วย
กล้องกล้องผ่านไปกล้องผ่านไปหน้าอย่าอยู่เลย
โอ้โห โอ้โห และไอ้แดงๆนี่คืออะไรพี่
เพลียงเหรอหรือว่าเป็น
ปะการังอันนี้เราต้องเอาไปปั่นอีกทีหนึ่งไปไปปั่นในเครื่องปั่นแล้วนะปั่นแล้วมันจะออกมาแบบสวยเลย
ฮะ อ๋อ
จริงป่ะ
ใช่
ไปเอาขึ้นมาอีกสักสองพวงเดี๋ยวปั่นเลยหนูซื้อกลับซื้อไปฝากอาต่อยให้อาต่อยแล้วสักสองสามตัวลองให้แกลองกิน
เดี๋ยวนะ
แต่เราซื้อไปสักสิบโลเราซื้อไปเบิกเบิกเงินบริษัทก็ให้อาต่อยตัวหนึ่งอาแตงตัวหนึ่ง
อ๋อ โอ้ยจะ
มีน้ำใจนี่หนูนึกถึงอาแตงนะ มีอาต่อยอ่ะ
มันจะอิ่มนะ
เดี๋ยวเราก็ไปนะ
ไปไหน
ไปนรกกันนะ นรกกินกระบาล
โอ้โห ดูไอ้ที่นี่ อันนี้มันเบิ่มเลย
นี่พี่โอรานตัดเออ มีดคมมากใช้อะไรตัดนะใช้หอยตัดเอาที่ได้ว่ะได้ว่ะ นี่นะ ซึ่งเอาหอยตัดตัดบอกดีๆมีมีดข้างๆนะมีมีดข้างๆไม่ตัด
มันเป็นความเคยชิน
อันนี้
โอ้ยของ
หอยนางรม
เฮ้ย
มีหอยนางรมเอ้ยฮะฮะ
เฮ้ยมันกินได้เลยเหรอ
มันจะดีนะ
กินได้เลยครับ
โอ้กินได้เลยครับ
มันจะดีนะ
เอ้ย
ไอ้ยา
น่า
มะนาวมันโอ้โห
บ้าแล้ว
คือหอยนางรมสดๆนะ
โอ้
มันหวานแบบอมน้ำเค็มปลาแรมปลาแรมถ้าได้กระถินนี่นะมันจะแบบเหมือนน้ำตาลทรายลงเลยคอเลยอะ
สมมุติกฐินไม่มีเราใช้ผ้าป่าก่อนได้ไหม
ได้เลย พี่โก้จะผ่านปะ
แล้ว แล้วยังไง
กดมากดปุ่มนี้
เฮ้ย
ไหน
ขอเรียนเชิญ
เปิด
ฮะ
ท่านประธานเปิดงานกดปุ่มสีดำ
งานเลย
แล้วเรากดค้างป่ะ
กดค้างเลย
เฮ้ยโอ้ยกว่าจะได้กินยากเย็นจริงดูเนื้อตัวเขานะเนื้อตัวใหญ่มากเลยอะแล้วเต็มดูแต่นิ้วอสอง
อันนี้หอยแมงภู่ไทยนะบอกกันนะไม่ใช่นิวซีแลนด์นะคือหนูจะบอกให้เลยนะว่าจริงๆปกติแล้วเนี่ยหอยแมงภู่เนี่ยหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไม่ชอบกินหอยแมงภู่เพราะว่าเวลาหนูเจอแล้วมันไม่ค่อยสดหนูก็เลยไม่กิน
โอ้แต่เนี้ยเราเห็นกันเต็มๆเลยอะ ตั้งแต่ตัวเล็กตัวโตในทะเลแล้วก็มาจนถึงการมาต่อที่นี่อีกหลายๆเดือนเลย
มาเลี้ยง จนเอาขึ้นมา
ปรุงอาหารกันตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาคุณมาก็คุณจะได้ของใหม่อย่างเงี้ยแหละ
เมนูนี้คุณผู้ชมนี่ปลาเก๋า
เน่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 โอ้ ของเขาเลยอันนี้ของเขาเลย
ช้อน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 
อันนี้เมนูของเขาเลย
ปลาเก๋าลุยเคย
เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหม
นี่เหมือน คิว ซี นะเมนูนี้เมนู
<laughs> มาตรวจมาตรวจ
เมนูนี้ออกครัวคุณต๋อยไปนานแล้ว
สิบคะแนนเต็มนะเลย
ก็ยังเอาไปเลยสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
เว้ย พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยเจ้าของเจ้าของลุ้นอยู่เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหมพี่โก้ลองแห้งนึงเดี๋ยวเขาเรียกว่าข้าวยำปูนะ
อือหือ อือหือ
ข้าวยำปูเลย
อือหือ
โอ้แล้วดูไข่ดิ
ไข่ทุกอันโอ้โหพริกพริกหั่นมันแบบน้ำลายไม่ไหลนี่อยู่ได้ยังไงวะ
โอ้ย สักคำได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าถ้าพี่สักคำหนึ่งก็ ฝังตรงนี้เลย ขอพริกหน่อยหอมหน่อย
君の虜にな。
อะไร
เฮ้ย
หอมนี่
ขอโทษครับผม
บ้าไงเออว่าแล้วนะฮะขอกันเชียงหนักๆนี่
อืม อืม
กิน กินเยอะไม่ได้ตากล้องมองตาปิบๆแต่ที่หนูอยากโดนมาก
ปลาทูนะปลาทูชุบ โอ้แล้วดูเนื้อในเขาดิเขาแกะก้างออกหมดแล้วทอดมาฟูเลยอะ คือต้องเล่าว่าวนิดาฟาร์มอะครับพอด้วยความที่เขาเป็นของสดของเป็นเงี้ยอันนี้คือเป็นบ่อตกปลาทะเลนะเป็นปลาทะเลอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นน้ำเค็มทั้งหมดแล้วก็วัตถุดิบที่ได้ก็คืออย่างคนตกปลาเขาตกปลาเสร็จปุ๊บเขาอยากให้ปรุงไว้ที่นี่ก็ปรุงเลยหรือถ้าเราเป็นคนมากินข้าวอย่างเดียวเราก็สั่งได้เลยก็
กับข้าวก็มีบอกเลยนะเป็นบ่อตกปลาที่แบบเป็นบ่อตกปลาทะเลนี่เดี๋ยวดูนี่นี่
ไข่ปู มันเป็นยังไงอาจารย์ โอ้โห โอ้ยพี่สดเลยอะโอ้ย โอ้ดูดด้วย
อร่อย ฤดูอร่อย
ฤดูอร่อย
อะไรปูวะ
เนี่ยผมอยากให้อาจารย์ลองนี้แกงส้มชะครามกับปู
มาดิมาดิ
พริกแกงเป็นไง
คนกรุงเทพชอบมันเหมือนเหมือน แกงคั่วหอยขมอะแต่ว่า มันจะเบากว่า
อ่า
แล้วมีความเค็มปลาแรมปลาแรมนิดของเจ้าครามเดี๋ยวจะไม่มีเห็นภาพพี่อ้อลองให้พี่อ้อลองเอาข้าวมาช้อนนะลองลองลองกินให้หน่อยลองลองลองชิมดู อันนี้เขาเรียกปลาหมึกอะไรนะ หมึกผัดกะปิ
อืมปลาหมึกเขามัน มันเหมือนกระเทียมดองอ่ะ
คล้ายๆใช่ไหมเขาใส่กระเทียมด้วยลองจิ้มอีกหน่อยลองจิ้มอีกหน่อย
เออ คือมันเหมือนอย่างนั้นเลยนะพี่คือมัน
เออเออลองครับ
ทรงแบบ มันเหมือนกระเทียมดองอ่ะ
ใช่ใช่ จะรู้สึกเหมือนไหม
ใช่แล้วล่ะ
ใช่
อันนี้กระเทียมดองแล้วล่ะ
คุณผู้ชมเมนูปลาเก๋านี่ไม่มีตลอดนะ
ต้องอยู่ที่ช่วงเลยอ่ะ
เออว่าเขาได้หรือเปล่า
ปลาเก๋าไม่รู้ใครดูหัวใจเป็นของเธอแล้ว
หนูจะบอกว่าวนิดาฟาร์มเนี่ย
ผม
เป็นเป็นบ่อตกปลาทะเลซึ่งมันเป็นมันเป็นปลาที่เขาปล่อยลงไปด้วยอย่างที่เราตายแล้วคุณผู้ชมคุณกฤษเห็นพันตายแล้วนะฮะ
โอ้โหตัวเนื้อปลาแบบ
หวานไหม
เนื้อปลาดีมากเลยอ่ะ
อยากบอกว่าของทะเลอ่ะถ้ามันสดอะได้เปรียบ
อันนี้มาจากทะเลเลย เฮ้ยหนังอร่อย เฮ้ยหมูกรอบบ้านนี้อร่อยว่ะให้ดูนี้มันจะมีชั้นไขมันอยู่เนี้ยแล้วมีเนื้ออยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มีรองไขมันเนี้ยเพราะฉะนั้นคนที่ชอบกินหมูกรอบแบบกลิ่นทอดแบบฟูๆอ่ะหนังด้านบนมันจะกรอบแบบเนี้ยอันนี้อร่อยเลยยังไม่ต้องจิ้มเลยถ้าจะให้พีคจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม
จะบอกว่าวนิดาฟาร์มเนี่ยมีห้องนอนด้วยนะถ้าใครจะพักโทรมาถามนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วต้องจองล่วงหน้าถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่จะเต็ม
ต้องจองล่วงหน้าประมาณสองเดือนก็เท่ากับแผนได้แต่ว่าแต่วันธรรมดา
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ แต่ถ้าวันธรรมดานะหนูว่าลองโทรถามเขาว่าหนูว่ามาได้
มาเลย มันจะเป็นบรรยากาศที่ผมว่าคนกรุงเทพแบบเรามันโอกาสมันน้อยเปิดประตูหน้าบ้านออกมาพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ข้างหน้าบ้านเลยครับ
จริง มันคือทะเล
แล้วมีทางยื่นออกไปในน้ำเงี้ย แล้วเราก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ข้างหน้าคือน้ำทั้งหมดเลยมันมีความสุขมากนะมันมีความเงียบ
วันสบายๆนะถ้าใครอยากมาไม่ไกลจากกรุงเทพนะ ลองดูนะฮะแต่โทรถามเพราะว่าวนิดาฟาร์ม
ท้ายสุดแล้วอ่ะการที่เราฤดูอร่อยมันตามหา คือเราตามหานี่แหละแล้วถามว่าหน้าไหนอร่อยที่สุด ก็คือในช่วงหน้าหนาวที่มันจะแบบได้กินอาหารอย่างเต็มที่ของเขาอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความสมบูรณ์มากที่สุดส่วนช่วงเดือนเมษาหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนมันก็อาจจะไซส์เล็กลงหน่อยแต่ท้ายสุดรสชาติไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเพราะว่าน้ำทั้งหมดมันเป็นน้ำทะเลอะเข้ามาอาหารก็มาจากทะเลพัดเข้ามาเวลาจะเปิดประตูน้ำก็ต้องดูช่วงน้ำเสียหรือน้ำไม่เสียท้ายสุดแล้วสิ่งที่อยู่ในนี้ทั้งหมดถูกควบคุมหมด
ใช่
คิวซี หมด
คือมันมาจากธรรมชาติคือหอยเนี่ยมันก็กินพวกแพนเค้ก
แพลงก์ตอนแพลงก์ตอนท้ายสุดภูมิประเทศตรงนี้มันเป็นอ่าวไทยอ่ะมันเป็นปากอ่าวเลยครับแล้วมันเป็นแบบป่าชายเลนเงี้ยเพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ทั้งหมดที่
เออแพลงก์ตอน
วัตถุดิบคือตัวหอยแมงภู่ได้เปรียบก็คือเรื่องของอาหารทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณลองมาดูผมว่าวนิดาฟาร์มทำให้เรากินได้ง่ายขึ้นแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าโอ้โหกว่ามันจะมาถึงวันนี้วันที่เราเอาเข้าปากได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันต้องอยู่ในทะเลอนุบาลเป็นตัวเล็กติดเชือกมาแล้วก็ค่อยมา อนุบาลต่อที่นี่จนเขาโตพร้อมที่จะทานได้วันนี้มีความสุขจริงนะครับผมต้องขอบคุณก่อนอันแรกเลยขอบคุณวนิดาฟาร์มก่อน
ใช่
ขอบคุณพี่ตุ้ยนะขอบคุณขอบคุณพี่เก๋มากครับขอบคุณจริงๆขอบคุณทีมงานทุกคนเลยขอบคุณมากครับที่ให้เราได้ถ่ายทำแล้วก็ช่วยเราทั้งหมดจนเราไปดูตั้งแต่เริ่มต้นของตัวหอยนะหอยแมงภู่
แล้วก็เออของพี่ต้นกับของพี่พี
พี่ชี
่ พี่ชี
ก็ต้องขอบคุณที่ให้เราเข้าทะลุไปในฟาร์มนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะถ้าคุณว่างคุณมาผมว่านี่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ
ใช่
และการเดินทางสะดวกด้วยมาแล้วคุณจะมีความสุขแบบที่พวกผมมีหัวเราะกันลั่นตลอดเวลา
จังหวัดนี้จะจะมาแล้วก็จะจะหนวกหูแล้วก็ต้องหลบระเบิดให้ดี
ทำไมอ่ะ
จังหวัดสมุทรสงคราม
<laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เที่ยวทั่วถิ่นกินให้รู้กับฤดูอร่อยสวัสดีครับใหม่
ฤดูอร่อย สวัสดีครับ
ดีมากตากล้องถ้ามึงยังถ่ายอยู่ก็อดกินนะ ปิดกล้องแล้วมากิน
<laughs> โอเค
เออบ้าบอ
มาพี่กินข้าวกัน